เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Tower of Fantasy กันอีกเช่นเคยกันนะครับผมใน part นี้นะฮะ ผมก็จะมาแนะนำการเลือกใช้เมทริกในช่วงต้นเกมของทุกตัวละครและทุกสายนะครับว่าเราควรเลือกใช้เมทริกอะไรบ้าง ที่จะทำให้ตัวละครเราตีแรงและสามารถดึงศักยภาพของตัวละครเราให้ได้มากที่สุดนะครับผม ซึ่งการเลือกใช้เมทริกครับเมทริกเนี้ยเราสามารถหาได้ 2 วิธีหลักๆ เลยก็คือการทำ quest ต่างๆ แล้วก็การลงดันนะฮะซึ่งการทำ quest นะครับก็จะเป็นเรื่องของ quest เนื้อเรื่องตรงโซนนี้นะครับผมก็จะมี quest ที่เป็นบทที่ 7 นะครับที่จะให้เมทริกสีม่วงมายกเซตแล้วก็จะมี dungeon ที่จะ drop เมทริกให้เรานะครับนั่นคือ dungeon แบบปฏิบัติการร่วม ซึ่งตรงนี้ครับต้องใช้แต้มตรงนี้ด้วยนะครับแต้มการผจญภัยในการลงเพื่อ เอาเมทริกเหล่านี้นะครับแต่ละดันก็จะปลดเมทริกที่แตกต่างกันไป สามารถมาดูได้นะครับว่าแต่ละดันเนี่ยเมทริกที่ drop เป็นแบบไหนจะเป็นระดับฟ้าแล้วก็ ม่วงนะครับแล้วก็ยิ่งระดับสูงขึ้นเลเวลสูงขึ้นครับโอกาสที่เราจะ drop เมทริกระดับสูงก็จะมีมากขึ้นในโซนแรกเนาะส่วนอีกโซนหนึ่งครับก็จะเป็นเรื่องของการสุ่มสำหรับใครที่อยากสุ่มเลยก็คือจะเป็นคำสั่งพิเศษตรงโซนนี้นะครับจะเป็นเมทริกทางเลือก การการันตีเมทริกระดับ SSR จะต้องสุ่มทั้งหมด 40 ครั้งถึงจะการันตีให้เรา 1 ชิ้น ทุกแต้มที่เราสุ่มไปครับเราสามารถสะสมเพื่อไปแลกของในร้านค้าเมทริกในโซนนี้ได้ ร้านค้าเมทริกนี้นะครับเราสามารถแลกกล่องในกรณีที่สะสมครบ 80 ใช่ไหมครับมันจะเป็นแบบกล่องเลือกได้เลยขาดส่วนไหนก็ติ๊กเข้าไปเช่นต้องการคิงส่วนหัวก็ติ๊กไปแล้วก็เลือกคิงส่วนหัวไปได้ ซึ่งกล่องพวกนี้เป็นกล่องเลือกทั้งหมดเลยนะครับแลกได้ไม่จำกัด ขอแค่มีแต้มแลกก็เพียงพอนะครับผมอันนี้จะเป็นวิธีการหาเมทริกสำหรับใครที่อยากหาเร็วๆนะครับก็แนะนำร้านสปอนเซอร์ผมได้นะครับก็คือร้าน Over Top Up นะครับเป็นร้านเติมเกมที่ราคาถูกสะดวกประหยัดแล้วก็รวดเร็วมากๆสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับร้าน Over Top Up โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับว่าช่วงต้นเนี่ยเราควรเลือกใช้เมทริกกันในรูปแบบไหนกันบ้างนะครับในช่วงแรกครับตัวเลือกของเมทริก มันค่อนข้างที่จะ น้อยนะครับมันจะเริ่มที่ระดับฟ้าที่เป็นระดับ R ซึ่งในช่วงแรกครับระดับ R ผมแนะนำได้อย่างหนึ่งเลยก็คือว่าทุกคนอ่ะพยายามเลือกเมทริกใส่ให้เป็น 3 ชิ้น เพื่อเราถ่ายเมทริกที่ครบ 3 ชิ้นครับมันจะมีเรื่องของเอฟเฟกต์ตัวโซนนี้นะครับก็คือเอฟเฟกต์ของเซต3ชิ้นจะเห็นผล ในกรณีที่เป็นระดับ R ครับเราหาอันที่เป็นแบบธาตุเพราะว่าระดับ R มันจะบ่งบอกธาตุได้ชัดเจนเลยคือเพิ่ม damage ธาตุสายฟ้า 6% ไฟ 6% น้ำแข็ง 6% กายภาพ 6% อะไรประมาณนี้เลือกธาตุเหล่านั้นครับใส่กับอาวุธที่เป็นธาตุนั้นๆ เช่นผมใช้เนมิซิสก็สายฟ้าไปเลยครับ damage สายฟ้าแรงขึ้น 6%ใช้คิงก็ damage ธาตุไฟเพิ่มขึ้น 6%ใส่ 3 ชิ้นนะครับในรูปแบบของเมทริกแล้วก็อีก 1 ชิ้นครับใส่เป็นสีอะไรก็ได้สีม่วงหรือว่าสีส้มก็ได้ในกรณีที่เรามีนะในจุดนี้นะครับเพราะว่า3เอฟเฟกต์เนี้ยเราใส่เพื่อเอาค่า status ของเซตตรงนี้ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะครับเราใส่เพื่อเอาออฟตรงนี้เฉยนะครับ status ตรงนี้ Attack 134 กับ SP อีก 6,610เนี่ยอันนี้ 1 ชิ้นเราไม่ได้เอา option set นะครับเราก็จะเอาแค่ status ของ Matrix ชิ้นนั้นๆไป ในกรณีที่เป็นระดับ R สามารถเลือกแบบนี้ไปได้เลยนะครับพอถัดขึ้นมาระดับ SR ซึ่งในกรณีที่เป็นเมทริกระดับ SR ครับ ตัวเลือกค่อนข้างที่จะหลากหลาย แต่บางคนก็ไม่รู้ว่า เอ้ย บางอันเป็นเพิ่ม Attack เพิ่มขึ้นเมื่อมีศัตรูอยู่ใกล้ ซึ่งมันไม่ค่อย match กับการที่เราเอาตัวละครไปใช้เล่นจริง ซึ่งเมทริกที่เป็นที่นิยมและผมว่ามีประโยชน์ที่สุดนะครับสำหรับสายทุกสายเลยที่เป็นสายกายภาพสาย DPS หรือว่าสายทำลายเกราะก็ตามนะครับ ก็จะเป็นเมทริกของ Soul Break นะครับ เพราะว่าเมทริกนี้ครับจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น 6%ต่อศัตรูแต่ละตัวที่อยู่ใกล้ๆนะครับต่อตัวนะครับแต่ละตัวเนาะยิ่งอยู่ใกล้ๆหลายตัวครับ damage ก็อยู่ที่ประมาณ 6%ต่อตัวเนาะแล้วก็สามารถซ้อนทับกันได้สูงสุดอยู่ที่ 3 ชั้นอ่ะอันนี้คือระดับที่เป็น C0 นะครับแล้วก็ถ้าเป็น C1 C2 นะก็จะเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นถ้าใครสามารถอัพเป็นแบบ C3 C3 ได้นะครับเราก็จะได้ damage 9%ซ้อนทับสูงสุดได้สูงประมาณ 3 ชั้นเลยทีเดียว ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเยอะสำหรับใครที่เล่นแบบสายต่างๆ ส่วนสาย support ครับก็จะมีอีกเมทริกหนึ่งที่มองว่าโอเคอยู่ใช้ได้นะครับ ผมนี่จะเป็นของ Paper Paper นี้จะเป็นเมทริกที่ผมว่าเหมาะกับเซโร่นะครับแค่เซโร่ตัวเดียวนะครับสำหรับของ Paper นะของ Paper จะเหมาะกับเซโร่แค่ตัวเดียวนะครับเพราะว่ามันเพิ่มความเร็วในการชาร์จอาวุธอีก 10%นั่นเองนะครับไอโซนี้หรือว่าเราจะใส่กับอาวุธอื่นก่อนก็ได้ครับเพื่อที่จะเอา status ใส่ 3 ชิ้น ส่วนอีกชิ้นหนึ่งก็ใส่เป็นสีส้มเหมือนระดับ R ที่เราจัดไปนะครับ อย่างต่อมาเมื่อระดับสูงขึ้นไปนะฮะก็จะเป็นระดับของ SSR ระดับของ SSR นะครับเราสามารถใส่ 2 ชิ้น หรือว่า 4 ชิ้นก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมแนะนำนะครับผมจะแนะนำให้ทุกคนใส่แค่ 2 ชิ้นเพื่อเอาเซตของชิ้นนั้นๆไปดีกว่านะครับเพราะว่า 2 ชิ้นก็จะเห็นผล ซึ่งตัวละครเราสามารถใส่ได้ 4 ชิ้นใช่ไหมครับถ้าเราใส่ 2 ชิ้นเราก็จะเห็นผลของเขาแล้วในเซตที่เป็นรูปแบบ 2 ชิ้นนะครับถ้าเราใส่เซตเดียวกันครบ 4 ชิ้นก็จะเป็นเอฟเฟกต์เซตหนึ่งขึ้นมา ก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์ที่มันมากขึ้น แต่ผมว่าใส่แบบ2อ่ะมันน่าจะเห็นผลดีที่สุดในความคิดของผมนะอ่ะเมื่อเราได้เซตที่เราต้องการครับ เดี๋ยวเรามาแบ่งหมวดหมู่ ของระดับ SSR ดีกว่านะครับ ของระดับ SSR นะครับ เราจะแบ่งตาม 3 สายหลักๆ ที่เราแบ่งกันปกติเลยก็คือสาย DPS สายเจาะเกราะหรือว่าตีเกราะนะครับ แล้วก็อีกสายหนึ่งก็คือสาย support นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูว่าแต่ละสายควรใส่อะไรกันบ้างนะ เรามาเริ่มที่สายที่ 1 กันเลยดีกว่านะครับผมสาย damage สาย damage ที่ผมจะแนะนำเรื่องของเมทริกนะครับจะเป็นของซาเมียแล้วก็โครอ่ะเดี๋ยวเราไปดูของซาเมียก่อนละกันนะครับของซาเมียนะครับเมื่อโจมตีเป้าหมายนะครับจะเพิ่ม damage สะสมครั้งละ 1%มีผลซ้อนทับการสูงสุดตามระดับของดาวเนาะสูงสุดอยู่ที่ 20 ครั้ง ถ้ายังไม่มีดาวก็อยู่ที่ 10 ครั้ง เป็นระยะเวลา 1.5 วินาที อันนี้จะเป็นการตีเพื่อสะสม stack เวลาเราตีจริงครับ เราเอาไปบู๊ใกล้ๆ คือแบบเก็บ stack ได้มันมากๆ แน่นอน ก็สามารถซ้อนทับได้ในกรณีที่แบบตัวละครที่มันยิงรัวๆ เช่นใส่กับตัวเขาเองที่เป็นซาเมียเหมือนกัน อันนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับว่าซาเมียยิงรัว หรือว่าจะใส่กับตัวอื่นก็ได้ แต่ต้องเป็นตัวที่ตีรัว แต่ผมว่าเนี่ยซาเมียเห็นผลที่สุดแล้วนะครับผม และอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นของโครของโครนะครับผมสร้าง damage critical กับเป้าหมายที่ SP เหลือไม่ถึง 60% เพิ่มขึ้นตามระดับดาวที่เราอัพไปต่ำสุดอยู่ที่ 24%อันนี้สำหรับกรณีที่มอนต่ำเลือดต่ำกว่า 60อ่ะมันจะตีแรงขึ้น ซึ่งมันเป็น damage critical นะครับผม critical นะ ก็ค่อนข้างที่จะดี อันนี้สาย DPS ควรมีชิ้นนี้นะครับ มันจะตัดเลือดได้หรือว่าตีได้ค่อนข้างเร็วและแรงมากๆนะครับผมในสายที่1เนาะ ส่วนต่อมาครับประเภทของสายตีเกราะนะครับผมก็จะแนะนำอันดับแรกเลยนะครับ จะเป็นของชิโร่นะครับ ชิโร่นะครับ ถ้าเราใส่ 2 ชิ้นนะ จะสร้าง damage และทำลายเกราะเป้าหมายที่มี SP มากกว่า 50%ได้มากขึ้น 15% 19 22 แล้วก็ 26%ซึ่งมันเป็นการทำลายเกราะอยู่แล้ว ในกรณีที่เราอัพคิงหรือว่าเมอริลให้มันเกิน 1 ดาวขึ้นไปนะครับ มันจะได้รับการทำลายเกราะ 15%ตามดาวของเขา แล้วก็ถ้าบวกกับเมทริกนี้นะครับ มันจะได้อีก 15 ก็จะเป็น 30 การตีเกราะมันจะเร็วมากขึ้น เพราะว่าหลังๆครับ อย่าลืมนะว่า Energy ของเรามันเหลือเยอะมาก ยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆ การทำลายเกราะบอกเลยว่า combo เซตเดียวอ่ะ หรือไม่ถึง combo ด้วยซ้ำอ่ะ สามารถทำลายเกราะของศัตรูไปได้นะครับ ขึ้นค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยสำหรับ status ตรงนี้ผมก็เลยแนะนำไปนะครับผม อย่างที่2นะครับ ประเภทของสายตีเกราะก็จะเป็นของ King นะครับ King นะครับ เมื่อเป้าหมายถูกทำลายเกราะนะครับ จะได้รับการเพิ่ม damage นะครับ 8% ในช่วงเริ่มต้นเนาะเป็นระยะเวลา 25 วินาที ซึ่งมันเยอะมากๆนะครับ ระดับ 25 วินาทีนะ แล้วก็จะมี Effect Level สูงสุดที่ทำงานเมื่ออะไรสักอย่างนั่นแหละที่อยู่ฝั่งขวา ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเป็นเมื่ออะไรนะครับไอ้นี่เหมาะสำหรับเอาไว้สายตีเกราะเนาะเพราะว่าชิโร่จะเป็นตอนที่มีเกราะอยู่เพิ่มให้มันตีแรงขึ้นอันนี้ถ้าเกราะแตกคิงก็จะตีแรงขึ้นนะครับถ้าเป็นเมทริกของคิงถ้าใครใส่กับเมริลหรือว่าใส่กับคิงก็ได้เนาะสำหรับเมทริกนี้นะครับผมแล้วก็เมทริกของสายสุดท้ายนะครับก็คือสายของการ support นะครับ ประเภทสาย support ครับอันดับแรกเลยโคโค่ริเตอร์นะครับอันนี้พลาดไม่ได้ เพราะว่ามันจะเพิ่มขีดความสามารถในการรักษาและเพิ่มค่าการรักษาที่ได้รับครับให้มันสูงขึ้นสำหรับใครที่เป็น main สาย heal โดยเฉพาะครับถ้าใส่2เซตเนี่ยก็สามารถ heal ได้แรงขึ้นประมาณ 10%นั่นเองนะฮะ อย่างต่อมาครับก็คือของเนเมจะเป็นเมทริกของเนเมซิสนะฮะเมทริกของเนเมซิสนะครับผมเมื่อเราใส่ 2 ชิ้นนะครับเมื่อเป้าหมายถูกรักษาครับค่า Attack ของสายฟ้าจะเพิ่มขึ้น อันนี้เหมาะสำหรับใส่กับตัวของเนเมซิสเอง แล้วก็สามารถเอาไปเล่นกับ combo ทีมที่เป็นสายฟ้าได้นะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มขึ้น 8%เป็นระยะเวลา 20 วินาที เอฟเฟกต์นี้นะครับไม่สามารถเก็บ stack ได้คือมันจะรวมแค่ 8%ไม่สามารถ stack เพิ่มขึ้น 3 ชั้น 4 ชั้นอะไรได้นะครับ ไม่มี stack นะครับ เป็นค่าเฉยๆนะครับสำหรับของเนเมซิสนะ และต่อมาครับนั่นคือของเซโร่นะครับเมทริกของเซโร่นะครับเมื่อเราใช้ skill ปลดปล่อยนะครับเพื่อเปลี่ยนไปใช้อาวุธ เราจะได้รับโล่ที่มีค่าพลังเท่ากับ 150%อันนี้คือช่วงต้นของค่า Attack เป็นระยะเวลา 6 วินาที ซึ่งเอาไว้ในกรณีที่แบบว่า เรามาเก็บเกจช้าแล้วเราเปลี่ยนสลับอาวุธอ่ะมันจะทำให้เราแบบได้รับโล่ขึ้นมา มันจะยื้อจังหวะให้เราได้ค่อนข้างดีนะครับ เวลาเราตีไปใกล้ตายเราใกล้ตายแล้ว เราสลับอาวุธปุ๊บอ่ะเด้งโล่ขึ้นมาปุ๊บ เห็นไหมช่วยยื้อเราได้ช่วยทำจังหวะได้ เราสามารถพลิกจังหวะนั้นอ่ะเป็นของเราได้เหมือนกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นเมทริกที่ผมว่ามันดีเหมือนกันนะสำหรับของตัวละครเซโร่นะ แล้วก็เมทริกซ์ชิ้นสุดท้ายนะครับผมนั่นคือของเมอริน เมทริกซ์นี้นะครับหากถูกโจมตีแล้วเหลือค่า SP น้อยกว่า 30% จะได้รับโล่ที่มีค่าพลังเท่ากับ 20% อันนี้คือค่าตั้งต้นของค่า SP สูงสุดเป็นระยะเวลา 10 วินาที ระยะเวลา cooldown อยู่ที่ 90 วินาที ก็จุดนี้ก็ไว้เป็นกรณีแบบคับขันจริงๆ เหมาะสำหรับในกรณีแบบ PVP หรือว่าตีบอสที่มันโหดๆอะสำหรับใครที่แบบโดนบอสหมายหัวนะ อันนี้ผมว่าเป็นเมทริกที่ค่อนข้างดีอย่างมากเลยสำหรับของเมอริลนะครับผม ก็เหมาะสำหรับใส่กับตัวละครประเภทของสาย support นั่นเอง นะฮะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางให้ละกันครับ เพื่อให้ทุกคนสามารถเลือกจัดได้ อันนี้เป็นการจัดข้อมูลตามคุณสมบัติแต่ละชุดนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถดึงศักยภาพของเมทริกซ์เหล่านั้นตามตัวละครแต่ละสายนะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนผมก็ต้องขอประทานอภัยทุกคนกันด้วยนะครับ หรือว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ไปได้นะครับสำหรับ part นี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครด้วยละกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ